ฮะ วันนี้เราก็ มาดูรถนะครับ มาดูหกล้อเพราะหกล้อจอดอยู่นี่จอดอยู่โทนหนึ่งนี่แหละ ครับสวัสดีครับก็ เรามาดูหกล้อนะครับ หกล้อ หกล้ออยู่ปกติดียังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกก็จอดยังไม่ถึงเดือนครับ จอดยังไม่ถึงเดือน ก็นั่นอยู่ นี่วันนี้ก็ ฮิตาชิเข้าบ้าน ตรงไอ้ HK045 ทำไร ได้แต่ยินเสียงเคาะป๊อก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  โอ้โอ้ โอ้ยไปโมโหกับใครมานี่ โอ้ ทำไรเหรอ
ครับ
ทำไรครับ
เนี่ยเคาะเหล็ก
เคาะเหล็กทำไรอ่ะ
จะเอาไปปิดตูดนะ
ปิดตูดป่ะ
ครับ
เชื่อมเองหรือให้ช่างสิงห์เชื่อม
เชื่อมเอง
เชื่อมเองเลย ไม่ได้เห็นเราหลายวันแล้วครับ เป็นอาทิตย์ยังว่าได้ เราก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยแหละเนาะ ใครส่ง จานโอไปอ่ะ
ครับ
ใครส่งจานโอไป
ให้
ไปกับใคร
แกขับรถให้แกเอาเทเลอร์ไป
ทำ
พอดี
อ๋อใครย้ายรถกลับบ้านป่ะ
ครับ พอดีได้งานย้าย
ได้งานย้ายอยู่แถวโน้น
ครับ
ย้ายไปไหน
ไป ร้อยเอ็ด
อ๋อย้ายจากโน้นไปร้อยเอ็ด
ครับแถวทะเลสาบทุ่งกุลา
ก็เลย จังหวะจานโอเสร็จงาน
ครับ
ก็มาเอาเจ้าซูเปอร์เกตไป
ครับ
แจ๋วเลย
อะไรมันช่างพอเหมาะพอเจาะ
พอเหมาะพอเจาะเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> เขาใส่เยอะไหมไอ้ที่ไปวิ่งทรายอ่ะ
ก็ประมาณ 14-15 ตัก
14-15 ตักกี่ตันนะ
ก็จะอยู่ประมาณ น่าจะ28หรือ29
เฉพาะทรายนะ
ครับ
มันก็เท่ากับการก็เท่ากับใส่ดินนั่นแหละใช่ไหม พอดูไปแล้วเขาก็ไม่ให้เกินนั้นหรอก ต่อรถใหญ่ขนาดไหนเขาก็ใส่แค่นั้นแหละหนีบเลยหนีบฝั่งนี้แหละ
เขาไม่เขาใส่แล้วแต่เราจะสั่งไมโคร
ใช่ไหม
ครับ
อยากได้เยอะก็นั่นแต่แมคโครเขาก็ใส่ประมาณนั้น
ครับก็ไม่เกิน บางคันเขาก็อย่างรถเขากำลังดีๆเขาก็ใส่16 17ตัก
เอารถเรากำลังไม่ดีป่ะ <laughs> เราทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ รถเรามันกำลังไม่ดีป่ะทำไมไปนั่น
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมว่าไม่ค่อยดีมันเป็นแบบไหนเอา
ถ้าแกว่าพอดีแล้ว15 14 15ตัก
โอ้ยไม่ได้หรอกต้องใส่เยอะ
ชานิ่งนองเนี่ยเขาสายเบรก
ๆโอ้ยเบรกเหมือนกันแหละเนาะของเราเนาะ เขาเบรกได้เราก็เบรกได้เนาะ อันนี้เขาวิ่งยังไงวิ่งเป็นตันหรือวิ่งเป็นเที่ยว
วิ่งเป็นตัน
วิ่งเป็นตัน
ครับ
ก็5 ตันละ
13 บาท
13 บาทวิ่งไกลไหม
ประมาณ
ถึง3 โลไหม
อันนี้เขาย้ายบ่อใหม่ก็ประมาณ 6-7 โล
6-7 โล
ครับ
6-7 โล 6-7 โลอ๋อคืออยู่อย่างนั้นตันละ13ใส่20 กว่าตันเนาะ
ครับ
20 กว่าตันก็เที่ยวละคืออยู่
ประมาณ20 30แต่แถวนี้มัน แกว่ามันไม่ค่อยนั่นหรอก
ไม่ค่อยอันนั่นรถอะไรเนาะ รถใส่ดินรถขนดินเนาะ ไม่ค่อยอันนั่นรถอะไรเนาะ
อยากใช้เยอะ
อยากได้เยอะเนาะต้องได้เยอะๆถึงจะ
ใส่ต้องใส่เยอะ
อยากได้เยอะต้องใส่เยอะ โอ้ช่างสิงห์เขาเอาแก๊สเข้ามาป่ะ
ครับ มันใช้แก๊สคนละอย่างเลย
อะไรตีทุบแค่นี้ก็ฮู้ ทุบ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 เคาะเคาะก็พอแล้วจะไปเอาแก๊สรนมันทำไม ทุบทุบทุบก็พอแล้วต้องเอาแก๊สรนหรอก
มันเคาะง่ายไง
เขายากบ่
มันไม่ค่อยแข็ง
แล้วช่างสิงห์เขาเอายังไงวะให้เขาทำครึ่งวันเนี่ยให้เขายังไง
ไม่รู้
ฮะ
วันไหนเขาก็กรีดยางเขาก็มาครึ่งวันวันไหนไม่กรีดก็มาเต็มวัน ก็ไม่รู้คิดยังไง
แล้วนี่เขาแบบไหนเขาทำสีทั้งคันหรือว่าทำเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ
เก็บนิดๆหน่อยๆ เก็บแค่ตรงไหนมันขี้เหร่
ใช่ไหม
ครับ โอ้ทางคันอยู่วะ
<laughs> ช่างสิงห์ ช่างสิงห์บอกว่าจะปลูกอ้อยอ่ะ ปลูกไหม
โป๊กโป๊ก
เคาะเหล็ก เราบอก
บีสลักเขาบ่แล้ว
เคาะเหล็ก เคาะเหล็ก
เนี่ย ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กเคาะปิดตูด นี่ เหลาเคาะเหล็กปิดตูด
เป่าให้มันฮ้อนแล้วก็ทุบสิ ครับ
ปิดตูด
ก็สั่นมันก็ทุบบ่
เจ้า SK 045 เอ้า
ขึ้นง่าย
ได้สายใหม่แล้วบอก ได้สายใหม่แล้ว ZX 200ไม่รู้กอไผ่ได้ตีหรือยังจังบ่
ฮะ
กอไผ่ยังใช่ไหม
เขาเปลี่ยนใจไม่ทำแล้ว
ไม่ทำ <laughs> ช้าเกินบ่
ย้ายมาโคไปแล้ว ลงทะเลได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ทำ
ครับ
โอ
เจ้าขอ้งบ้านเจ้าของกอไผ่บอกไม่โคแล้ว ไม่ทำแล้ว
เออ
อุตส่าห์ย้ายไปลงแล้ว
ตัดเองเขาต้องใส่เขาไว้ตัดเองมั้ง แต่ตัดเองมันก็ไม่ยากหรอก
ครับ
ทุกวันมีเครื่องแบบนี้เนาะ
เขาน่าจะไว้ตัดเอาต้นมันก่อนหรือเปล่า
นั่นแหละ
ไว้เหลือแต่ตอแล้วค่อยจับ
ตัดไว้ทำนั้นทำนี้ ใช่ใช่ใช่ตัดทำนั้นทำนี้ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้ bye bye ครับผม